สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้ววันนี้อ้อยก็มีสินเชื่อถูกกฎหมายของธนาคารไทยพาณิชย์ ยืม 10,000 บาท ผ่อนเดือนละไม่เกิน 500 บาท สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับช่องสินเชื่อ เงินกู้ เงินด่วน วันนี้อ้อยมีสินเชื่อที่เพื่อนๆสามารถกู้ที่ไหนก็ได้ ที่สำคัญอนุมัติไว พร้อมรับเงินโอนเข้าบัญชีทันที สินเชื่อตัวนี้เป็นสินเชื่อของธนาคารไทยพาณิชย์ สามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชัน SCB Easy ได้เลย สินเชื่อชื่อว่า UPcash สำหรับเพื่อนๆที่เงินไม่พอใช้และต้องการใช้เงินเพิ่ม สำหรับคนที่มีปัญหาเงินเดือนชนเดือน แก้ด้วยวงเงินสำรองพร้อมโอนเข้าบัญชี ถ้าเพื่อนๆสนใจมาฟังรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ สินเชื่อ UPcash เป็นสินเชื่ออุ่นใจเผื่อเรียกใช้ตอนฉุกเฉิน ให้วงเงินก้อนใหญ่สูงสุดไม่เกิน 5 เท่าของรายได้หรือ 1.5 ล้านบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น 9.99% ต่อปี นานสุด 2 รอบบัญชีแรก จุดเด่นสามารถสมัครผ่านแอปได้เองตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องคุยกับพนักงาน 2. ยังไม่ใช้วงเงินก็ไม่เสียดอกเบี้ย และ 3. รู้ผลไวอนุมัติเร็วสุดใน 24 ชั่วโมง เพื่อนๆที่มีบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์หรือแอป SCB Easy ก็สามารถสมัครได้เลย แต่ถ้าใครที่สนใจและยังไม่มีบัญชีเงินออมทรัพย์ SCB หรือไม่มีแอป SCB Easy ก็ดูวิธีดังต่อไปนี้มีด้วยกันทั้งหมด 3 วิธีนะคะ วิธีที่ 1 มีบัญชีเงินฝาก SCB แต่ไม่มีแอป SCB Easy เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแอป SCB Easy และทำการสมัครให้เรียบร้อย ง่ายๆ ทั้งหมด 8 ขั้นตอน ถ้าใครที่งงสามารถเข้าไปที่สาขาให้พนักงานเป็นคนทำให้ได้เลยนะคะ วิธีที่ 2 มีแอป SCB Easy แต่ไม่มีบัญชีเงินฝาก SCB สามารถเปิดบัญชีออนไลน์ผ่านทางหน้าแอปพลิเคชัน เพียงเลือกเมนูธุรกรรมของฉัน เลือกเปิดบัญชีเงินฝาก และก็เลือกบัญชีเงินฝากที่ต้องการเปิด ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม ก่อนกดเลือก กรอกข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อย กดถัดไป ยืนยันพร้อมใส่ OTP ที่ได้รับ เปิดบัญชีออนไลน์สำเร็จ เราก็จะมีบัญชี SCB Easy แล้วค่ะ วิธีที่ 3 ไม่มีทั้งบัญชีและไม่มีแอป สิ่งที่ต้องทำเลย ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ใช้บัตรประชาชน และโทรศัพท์มือถือ ทำได้ 3 ขั้นตอน 1. ดาวน์โหลดแอป เลือกบัญชียืนยันด้วยตัวเอง 2. เลือกแอปธนาคารที่มีบัญชี และยืนยันตัวตนภายใน 1 ชั่วโมง 3. สแกนในหน้า SCB Easy เลือกเมนูเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหน คอมเมนต์มาถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะทำคลิปแยกให้อีกทีนึง สินเชื่อ UPcash เป็นสินเชื่อเงินสดพร้อมใช้ โอนเข้าบัญชีทันทีถ้าได้รับอนุมัติ สามารถวางแผนผ่อนจ่ายได้นานสูงสุด 36 เดือน และจ่ายคืนขั้นต่ำแค่ 3% ไม่มีค่าธรรมเนียม เป็นดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก ใคร สามารถสมัครได้บ้าง สินเชื่อ UPcash สามารถสมัครได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์ พ่อค้าแม่ค้า เจ้าของกิจการ หรือพนักงานประจำ จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ สัญชาติไทย อายุ 20-60 ปี สำหรับพนักงานประจำ รายได้ตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไป และสำหรับเจ้าของกิจการ รายได้ตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไป และมีบัญชีเงินฝากธนาคารไทยพาณิชย์ที่ผูกกับแอป SCB Easy เอกสารที่ใช้ประกอบการสมัคร ในส่วนของพนักงานประจำ 1 จะต้องใช้สำเนาบัตรประชาชน หรือสำเนาบัตรข้าราชการ หรือสำเนาบัตรรัฐวิสาหกิจ สำเนาทะเบียนบ้าน กรณีลูกค้ามีบัญชีเงินฝากธนาคารไทยพาณิชย์ที่ผูกกับแอป SCB Easy ไม่ต้องใช้สำเนาบัตรประชาชน และไม่ต้องใช้สำเนาทะเบียนบ้าน เอกสารยืนยันรายได้ ใช้สลิปเงินเดือนปัจจุบัน หรือหนังสือรับรองเงินเดือน สำเนาใบแจ้งยอดเงินฝากย้อนหลัง 3 เดือน และใช้บัญชีเงินฝาก สำเนาบัญชีเงินฝากหน้าแรกของธนาคารที่ต้องการให้โอนเงินเข้า ในส่วนของเจ้าของกิจการ ฟรีแลนซ์ หรือไม่มีรายได้ประจำอื่นๆ ต้องใช้เอกสารยืนยันตัวตนอะไรบ้าง ใช้สำเนาบัตรประชาชน หรือสำเนาบัตรข้าราชการ หรือสำเนาบัตรรัฐวิสาหกิจ ที่มีเลขที่ประจำตัวประชาชน และรูปถ่ายบนหน้าบัตร ใช้สำเนาทะเบียนบ้าน กรณีลูกค้ามีบัญชีเงินฝากธนาคารไทยพาณิชย์ที่ผูกกับแอป SCB Easy ไม่ต้องใช้สำเนาบัตรประชาชน และไม่ต้องใช้สำเนาทะเบียนบ้าน เอกสารยืนยันรายได้ให้ใช้สำเนาหนังสือจดทะเบียน ห้างหุ้นส่วน จากกระทรวงพาณิชย์ และสำเนาใบแจ้งยอดเงินฝากย้อนหลัง 6 เดือน สำหรับบัญชีเงินฝากให้ใช้เป็นตัวสำเนาบัญชีเงินฝากหน้าแรกของธนาคารที่ต้องการให้โอนเงินเข้า วิธีสมัครสินเชื่อ UPcash อย่างแรก อย่าลืมอัปเดตแอป SCB Easy ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด และสามารถกดสมัครตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ได้เลยนะคะ 1. เข้าไปที่หน้าแอป เลือกแถบสมัครสินเชื่อและบัตรเครดิต 2. เลือกเมนู UPcash 3. หน้าจอจะแสดงรายละเอียด UPcash กดปุ่มสมัครเลย 4. กรอกรายละเอียดตามขั้นตอนที่ขึ้น 5. เลือกจำนวนวงเงินที่ต้องการกู้ 6. เลือกรูปแบบการผ่อนชำระ 7. กรอกข้อมูลอาชีพและทำตามขั้นตอน 8. ให้ความยินยอมในการตรวจสอบเครดิตบูโร 9. ตรวจสอบข้อมูลและกดส่งคำขอสินเชื่อ เพียงเท่านี้การส่งขอสมัครสินเชื่อ UPcash ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นรอทางแอปพลิเคชันแจ้งเตือนภายใน 24 ชั่วโมง ถ้าอนุมัติผ่านก็จะมีเงินโอนเข้าบัญชีที่เราเลือกไว้ทันที ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ หรือจะโทรสอบถามเจ้าหน้าที่ หรือจะไปที่สาขาใกล้เคียงก็ได้นะคะ และสำหรับคลิปนี้อ้อยต้องขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ